การที่ลูกติดเกมติดอะไรมากจนถึงขั้นเลยเถิดอ่ะเพราะว่าอะไรเรา
นอนดึกติดเกมติดโซเชียลติดมือถือ อันนี้เป็นปัญหาละผู้ใหญ่จะพูดเสมอว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยจิตไม่ค่อยแข็งเหมือนรุ่นเขา อันนี้ผมเจอเยอะในชีวิตประจำวันเหมือนที่ผมพูดในคลิปล่าสุด เดี๋ยวนี้มันก็มีเด็กมาปรึกษาเยอะครับ
ค่ะ
ป่วยเรื้อรังทั้งที่เขาไม่ควรจะป่วย
ค่ะ
และป่วยพวกนี้ส่วนใหญ่หนีไม่พ้นอะไรนะภูมิต้านทานไม่แข็งแรง นอนดึกติดเกมติดโซเชียลติดมือถือ อันนี้เป็นปัญหาละ ยิ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะมีแว่นละมี AI ละ
ใช่
ทุกอย่างก็จะไปอยู่บนแว่น
ใช่
แม่มิ่งจะไม่เชื่อนะล่าสุดผมมีผู้สูงอายุท่านหนึ่งเนี่ย เกษียณละ บอกว่าวันๆทำอะไรผมก็คุยเขาบอกเขาไม่ทำอะไรเขากินข้าวเสร็จเขาใส่แว่น
โอ้โห
เข้าสู่ยุค เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์
เขาไปอยู่ในโลกของเขาเลย
แล้วแว่นเนี่ยมันก็จะมี character ของมันมีอวตารมีโลกอยากวันนี้อยากจะไปอยู่ที่หาดก็ไปแล้วก็ไปเจอก็คุย
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
ไปมีความสัมพันธ์ไปคุยกันมันมีหมดนะฮะทุกเลเวลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลึกหรือไม่ลึก สรุปว่าคุณลุงท่านนี้นะขอใช้คำว่าคุณลุงนะ60 กว่าแล้ว บอกกับผมว่าหมอครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากอยู่บนโลกปัจจุบัน ผมมีความสุขที่จะไปอยู่ในโลกแบบนั้นมากกว่า ทุกๆวันเวลาผมหลับผมตื่นมาผม look forward ที่จะไปใส่แว่นและเข้าไปอยู่ในโลกอย่างนั้น
ใช่อืม
มันทำให้ผมเคย หนังเรื่องหนึ่งใน Netflix ผมจำชื่อไม่ได้ละเป็นหนังที่คนวาดภาพอย่างนี้เลย ว่ามนุษย์เราจริงๆต่อไปเนี่ยการคุยกันมันไม่ค่อยมีละทุกอย่างมันจะผ่าน
ใช่
พวกนี้หมดอ่ะทีนี้กลับมา เด็กปัจจุบันก็ไม่น้อย หรือเราเรียกสังคมก้มหน้านะคำพูดนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันก็มากขึ้นเรื่อยๆเด็กสบตากับผู้ใหญ่หรือเราเรียกว่า EQ อ่ะน้อยลงนะ
ค่ะ ค่ะ
แม่มิ่งอยากให้มองปัญหานี้ยังไงดีครับ
สำหรับเรื่อง โลกความเป็นจริงกับโลกออนไลน์ ทำไมบางคนถึงเลือกโลกออนไลน์ เขาเพียงแค่ใช้ตาดูใช้หูฟัง เขาไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เขาไม่ต้องคิดที่จะตอบคำถามพ่อแม่วันนี้ไปทำอะไรอะไรซึ่งจริงคำถามแบบจ้องจับผิด ไม่ใช่คำถามปลายเปิดที่ อยากให้เขาแสดงความคิดเห็นให้เขาได้บอกเล่าว่าเขาไปทำอะไรมา แต่การอยู่ในโลกออนไลน์ปุ๊บเขาไม่ต้องไปนั่งตอบคำถามแบบนี้มันเป็นความสุขเดี๋ยวนี้คือเด็กอ่ะการสื่อสารถึงไม่ค่อยดีเพราะอะไรเพราะเขาอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่อยู่กับโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่อันนี้ก็คือมิ่งอันนี้เพิ่งคุยกับลูกมาบอกมาม่าใช่เดี๋ยวนี้ หนูก็มองว่าเด็กไทยหรือว่ารุ่นอย่างหนูเองเนี่ยทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในออนไลน์เดี๋ยวนี้เรียนยิ่งมีการเรียนออนไลน์ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมโลกเอาง่ายๆตั้งแต่ช่วงโควิด แต่ว่ามันกลายเป็นวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปของมนุษย์โลกเลย กลายเป็นว่าการสื่อสารเนี่ย ด้วยคำพูดการมาเจอกันมันกลับลดลงความสัมพันธ์แน่นอนมันต้องลดลงแล้วก็เด็กๆก็ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับ คนอื่นหรือแม้แต่คนในครอบครัวสังเกตง่ายๆว่าเด็กเนี่ย พอกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บเข้าห้องปิดห้องเลยทั้งวันเลยแม่ต้องบางทีต้องตะโกนเรียกตามมากินข้าวเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารู้สึกว่าบ้านเนี่ย ไม่ได้เป็นสถานที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุข สมาชิกในบ้านหรือพ่อแม่หรือแม้แต่พี่น้องกันเองไม่ได้รู้สึกว่าน่าคุย น่ามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้เด็กเป็นถึงขนาดนี้ เพราะว่าแต่ละคนคืออยู่ในมุมของตัวเองบางทีพ่อแม่คุยกับลูกเนี่ย มือก็ถือมือถืออยู่ บางครั้งเราว่าลูกแต่เราลืมดูตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งคือการที่ลูกติดเกมติดอะไรมากจนถึงขั้นเลยเถิดอ่ะเพราะว่าอะไรเราตอนที่เราหยิบยื่นให้เขาเนี่ย เราได้ตั้งกติกากับเขาไว้ไหม เราได้บอกเขาไหมว่าเพราะเดี๋ยวนี้เด็กตั้งแต่เล็กๆเลยก็ต้องใช้มือถืออย่างน้อยเด็กอนุบาลยังบางคนยังมีมือถือเพื่อตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่มารับจะได้นัดเจอกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้แต่อย่าลืมสิว่าตอนที่เรายื่นมือถือให้ลูกอ่ะลูกไม่เคยรู้เลยว่ามือถืออะไรเป็นยังไงแต่เราบอกนะใช้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่พอเรายื่นไปให้ละโดยที่เราไม่ได้ตกลงอะไรกันแล้วพออย่าลืมว่าตั้งแต่1
อืม อืมอืม
ถึง 15 ปีเอาแค่เริ่มเอา15ถือว่าเป็นวัยรุ่น1 ถึง 15 ปีเนี่ยเขาเก็บอะไรมาตั้งเยอะแยะมากมายพฤติกรรมของพ่อแม่การเลี้ยงดูทัศนคติหลายๆอย่างความเชื่อหรือการกระทำหลายๆอย่างทั้งดีและไม่ดีเพราะพ่อแม่ก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน แต่ตอนนั้นคือเขายังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองได้มากแต่พอ15ปุ๊บมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนบางครั้งมันเหมือนกับเด็กบางคนเหมือนเขาระเบิดอ่ะพอเขาไปเจอเพื่อนยิ่งเข้ามัธยมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกเขาเป็นอิสระมากขึ้น เลยรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อแม่ ดูแลใกล้ชิดมาแล้วยังติดความรู้สึกนั้นยังใกล้ชิดอย่างนั้นมันเลยกลายเป็นเขาอึดอัด กลายเป็นรู้สึกว่า ทำไมเหมือนกับแบบแม่ต้องคอยจับผิดแม่ต้องคอย เหมือนกับคิดว่าเขาไปต้องไปทำไม่ดีอยู่เสมอบางทีเด็กไม่มีใครอยากเป็นเด็กไม่ดีไม่มีใครอยากเป็นคนเลว แต่บางครั้งสถานการณ์มันทำให้เขา
อืม
เปลี่ยนแปลงไปโดยที่บางทีตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้เพราะเขาเบื่อเขาไม่อยากทำจะให้เขาทำยังไง ไม่ให้เล่นเกมได้ก็ไม่เล่นเกมไม่เล่นเกมแล้วทำอะไรนอนอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์เพราะเราไม่ได้ลูกไปนั่นกันไปนี่กันไปทำกิจกรรมไปวิ่งไปออกกำลังกายคือเราไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เรากลับรู้สึกว่า เราไปทำเพื่อแบบว่าหลอกล่อเอ้ยไม่เล่นเกมแล้วเดี๋ยวนี้ออกไปคือเด็กอ่ะเขาจำว่าในระหว่างที่ ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่ทำยังไงแล้วอยู่ดีพ่อแม่เพิ่งมาเปลี่ยนเพราะคิดว่าอ๋อตัวเองไปได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นลองเปลี่ยนดูซิพ่อแม่เปลี่ยนจริงไหมเด็กเขาก็ไม่เชื่อเขาจะยังไม่เชื่อเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาพ่อแม่ไม่เคยทำอย่างนี้ พ่อแม่หลายคนไม่ดีใจที่เขาพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่เขามาคุยกับแม่มิ่งนะบอกเขาเอาวิธีการไปคุยกับลูกแล้วเขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นแต่เขาก็ต้องสู้กับตัวเองบอกใช่เพราะว่าคนเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ถ้าไม่สู้กับใจตัวเองอ่ะมันไม่ใช่การเปลี่ยนพฤติกรรม ค่ะก็เลยมองว่างั้นคุณแม่ พยายามทำอีกทำให้ลูกรู้ว่าแม่ได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆแม่อยากเป็นแม่ที่น่ารักอยากเป็นแม่ที่เข้าใจลูกแล้วจริงๆนั่นแหละเมื่อนั้นแหละคุณถึงจะเรียกลูกคุณกลับมาได้ แล้วสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเกมหรือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่สิ่งนั้นจะเป็นเพียงแค่องค์ประกอบแต่ในใจของลูกอ่ะจะมีพ่อแม่อย่างแท้จริง
ผมจับประเด็นทั้งหมดที่แม่มิ่งกำลัง จะมองให้ทำให้พวกเราทุกคนมองเห็นคืออันที่หนึ่งเลย การเล่นเกมจริงๆไม่ผิด
ไม่ผิด
สองแต่เราได้กำหนดกติกาไหม
อืม
และสาม ถ้าไม่ให้เขาเล่นเกม เราได้พร้อมที่จะ สร้างบรรยากาศให้เขามีอะไรที่มัน active ไม่ให้เขาเบื่อไหมเพราะสี่
มีอะไร ใช่ ใช่
คำนี้โดนมากจริงๆไม่มีเด็กคนไหนอยากจะเกเรหรอก มันคือสถานการณ์
อืม
และเขาจะต้องหาทางออกในระดับความคิดของเขา ซึ่งง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ
อย่างที่แม่มิ่งบอกก็คือเกมนั่นแหละ ไม่ต้องมีใครมาถาม
ใช่
ไม่ต้อง active อะไรมากเข้าไปก็สนุก
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ personal สุดท้ายหลายคนอาจจะรู้สึกว่า อ่ะแม่มิ่ง blame พ่อแม่อีกแล้วเหรอ มันไม่ใช่นะครับ
เคยโดน
ครับ ว่าอะไรเลยก็พ่อแม่ผิดเหรอ อะไรเลยก็แบบต้องพ่อแม่ต้องปรับเหรอ
อืม
อันนี้ผมก็คิดตามนะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแม่มิ่งพูดถูกนะ คือเด็กมันก็เหมือนกระดาษขาวแหละ
ใช่
มันยัง innocent อยู่อะ
อืม
มันก็คิดในแค่มุมมองของเขาอะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นตัวอย่าง เราพร้อมที่จะปรับตัวเองแล้วเปลี่ยนวิถีของเราโดยการเอามือถือลงปิดทีวี แล้วสื่อสารกันหรือมี activity อย่างอื่นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเด็กมันก็คงจะเห็น option อื่นในชีวิต
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนเด็กที่มันติดเกมจริงๆ ติดแบบเข้าไปแล้วออกยาก อันนี้ก็อาจจะต้องมีกฎเกณฑ์หรือมีวิธีการ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าตุ๊กก็มีประสบการณ์ใกล้ตัวนะครับกับคนในบ้าน นะครับ ก็ตุ๊กก็ใช้ทางออกอย่างนี้เลยครับค่อยๆคุย
อืม
ค่อยๆ
ค่ะ
หากิจกรรม หางานหาอะไรนะครับ
ใช่
ฟังแวบหนึ่งเนี่ยผ่านไป4ปัญหาแล้ว รู้สึกเอ๊ะ บางคนก็แม่มิ่ง blame พ่อแม่หรือเปล่า blame พ่อแม่หรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ย้ำอีกทีเด็กก็คือกระดาษขาวนั่นแหละ นะตราบใดที่เขายังเป็นแค่เด็กและเป็น teenage เนี่ยเรามันมีหน้าที่และเราต้องออกแรง นำไปสู่หัวข้อสุดท้าย
ค่ะ
นี้ลึกหน่อยนะครับ หัวข้อสุดท้ายที่เจอมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ปัญหาสุขภาพจิตในเด็ก
ค่ะค่ะ
จะเห็นว่า ผู้ใหญ่จะพูดเสมอว่าเด็กสมัยนี้เนี่ย จิตไม่ค่อยแข็งเหมือนรุ่นเขา หรือเราเรียกว่า emotional tolerance
ค่ะ
ความอดท
ค่ะ
นสู้รุ่นก่อนไม่ได้ เด็กสมัยนี้เอะอะอะไรก็ซึมเศร้า เอะอะอะไรก็ สมาธิสั้น เอะอะอะไรก็ปัญหาที่ทำงานก็ต้องพ่อแม่ต้องมาวิ่งอีก มุมมองแม่มิ่งอยากจะแชร์หรือเปิดประเด็นหรือเปลี่ยนมุมมองหรือปรับ mindset ให้กับคนระดับรากหญ้ายังไงครับ
ค่ะก็คือเอาง่ายๆว่าอย่างที่บอกเราต่าง generation เนาะในสมัยพ่อแม่ก็คือทุกอย่างมันยังเป็น manual เรายังรอได้คอยได้แต่ปัจจุบันนี้อย่าลืมว่าลูกเขาเติบโตมาพร้อมกับดิจิทัล ตื่นมาก็คือมีมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยแค่คลิกก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างละแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้คือทุกอย่างอยู่ในมือถือทั้งเกมทั้งความสนุกทั้งความสะดวกสบายหลายๆอย่างอยู่ในมือถือหมดเขาไม่ต้องรอ เนี่ยการรอกับการไม่รออันนี้ต่างกันละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสอนลูกให้เขารู้จักที่จะรอเป็นตั้งแต่เด็ก ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาสอนลูกตอนที่เป็นวัยรุ่นแล้ว และมักจะเป็นแบบนั้น คุณพ่อคุณแม่มักจะเป็นแบบนั้นเพราะลูกเป็นวัยรุ่นเพราะตอนเด็กๆทำให้หมดเลย คุณเลี้ยงมาแบบนี้ คุณทำให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง คุณปกป้องดูแล คุ้มครองทุกอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีในช่วงวัยเด็กที่เขายังต้องการสิ่งนี้ แต่เมื่อเป็นวัยรุ่นปุ๊บอยู่ดีๆ ที่บางคนบอกว่าเหมือนเป็นวัยรุ่นเหมือนการเปลี่ยนชั่วข้ามคืน คือพฤติกรรมเด็กเปลี่ยนเลย คุณพ่อแม่บอกว่าแม่มิ่งทำไมปีที่แล้วลูกเป็นแบบนี้พอปีนี้พอขึ้นม.1ปุ๊บลูกเปลี่ยนไปเลยลูกแบบก้าวร้าวมากดื้อแล้วก็เถียง เถียงสิดี แปลกไหมแม่ <laughs> มิ่งบอกว่าเถียงดีเพราะอะไรเขากำลังจะบอกในสิ่งที่เขา อยากจะสื่อสารกับพ่อแม่ อยากให้หยุดเถียงคุณต้องฟังแล้วเสียงมันจะลดลงเองคุณนิ่งก่อนแล้วฟังเขาการฟังเขาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันขัดหูจังอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งรีบสอนบางทีเห็นลูกเข้าบ้านกลับมาบ้านค่ำหน่อย แกไปไหนมาเอาละเริ่มละ ลูกก็ไม่อยาก พูดละพอมาถึงปุ๊บตุ้มตุ้มเข้าห้องไปเลยปิดประตูห้องไม่สนใจไม่พูดแต่ถ้าแม่เปลี่ยนวิธีการอ้าวไปไหนมาเดี๋ยวไปอาบน้ำนะเดี๋ยวแม่เตรียมข้าวให้ถ้ามาลูกก็กล้าละไอ้วันนี้ถึงแม้ว่าจะกลับบ้านดึกแต่แม่ก็ยังไม่ว่าอะไรซึ่งเราต้องทำปกติด้วยนะคะ แล้วก็มานั่งกินข้าวกันแล้วก็คุยอ้าวไปไหนมาลูก เมื่อเย็นพอดีอาจจะไปช่วยครูยกของไปช่วยอะไรแล้วผมขอโทษทีไม่ได้โทรมาบอกแม่สถานการณ์เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแค่เรารับฟังเราไปตัดสินก่อนละแค่กลับมาบ้านมืดเราตัดสินแล้วว่าต้องไม่ทำไม่ดี อันนี้คือมันเป็นการปิดการสื่อสารเลยโดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่าความจริงเป็นไงคุณคิดแบบนี้ลูกคิดแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ความคิดมันจะ มาเจอกันมาจูนกันได้ มันเป็นสิ่งที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเล่าเนี่ย ขัดหูไม่เป็นไรฟังก่อนฟังให้จบแล้วเราใช้คำถามไปการใช้คำถามเนี่ยจะทำให้ลูกทบทวนตัวเองแล้วลูกคิดว่าลูกทำแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาลูกจะแก้ยังไง แล้วลูกแม่ว่าลูกเก่งมากเลยนะที่ เพื่อนเขาทำไม่ดีกับลูกเหมือนเด็กที่โดนบูลลี่อ่ะแล้วลูกเอาตัวรอดได้ ชมเขาก่อนแล้วถ้าต่อไปลูกเจอแบบนี้อีกลูกจะทำยังไง ทำให้เขาได้ทบทวนตัวเขาเองให้เขาคิดได้ด้วยตัวเขาเองแล้วพ่อแม่ค่อยเสริมในสิ่งที่ อาจจะฟังดูแล้ว ไม่น่าจะใช่เราค่อยๆเสริมไปเมื่อนั้นแหละลูกจะรับฟังเรามากกว่า เราใช้ชุดคำถามเราใช้การถามที่ ไม่ใช่ว่าใช่ไม่ใช่ซึ่งมันเป็นคำถามปิด เด็กไม่เกิดการคิดเด็กไม่เกิดกระบวนการคิดว่าเขาสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกมันผิดยังไงมันมีกระบวนการยังไงที่จะนำไปถึง เส้นทางของการแก้ปัญหาที่ถูกต้องด้วยตัวเขาเอง ค่ะตอนนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่าไปคิดแทนลูกอย่าไปตัดสินใจแทนลูก กล้าให้เขาลองเสี่ยง ถ้าสิ่งนั้นมันผิด แต่ไม่ถึงชีวิตไม่ถึงกับทำให้เสียอนาคตบางครั้งก็ต้องให้เขาได้ทำแม่มิ่งมองว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าเรามัวแต่เลี้ยงลูกแบบไข่ในหินเลี้ยงลูกปกป้องทุกอย่างให้เขาเจอแต่สิ่งดีงามแต่ถ้าในวันหนึ่ง อย่างเนี่ยลูกกำลังเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราคิดว่าเราได้สร้างภูมิให้เขาละตั้งแต่ระดับมัธยมละเจออย่างนี้เจออย่างนี้ลูกทำยังไงลูกแก้ปัญหายังไงเรียนรู้ถูกผิด อย่างน้อยที่สุดเขามีความแกร่งในระดับหนึ่งของเขาและเมื่อเขาได้ไปเจอ สิ่งต่างๆที่มันจะอาจจะหนักหนากว่านี้เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันที่จะ แก้ไขปัญหาโดยที่ไม่ได้วิ่งหนีปัญหาแบบเด็กที่ถูกเลี้ยงมาอย่าง ปกป้องและนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเด็กที่เป็นซึมเศร้าเพราะว่าแก้ปัญหาไม่เป็น
อืม ฟังเริ่มจนจบ ถ้าจะให้สรุป ปัญหาสุขภาพจิต ในเด็กวัยรุ่น วิธีที่แม่มิ่งเสนอ คือกลับไปให้เด็ก เข้าใจ อารมณ์เข้าใจความรู้สึกตนเองก่อน แค่นั้นเลยครับ เขารู้สึกอะไรเขาอาจจะแสดงอาการโดยการ ซึมเศร้าเครียด โวยวาย อารมณ์รุนแรง แต่เชื่อไหมครับนั่นคืออาการที่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร อย่างที่แม่มิ่งบอกเปิดเวที เราปรับสไตล์นิดนึงลด ให้โอกาส พอเขาเริ่มพูดพอเขาเริ่มที่ใช้คำว่า แม่มิ่งใช้คำว่าให้เขา เข้าใจให้เขาวิเคราะห์อารมณ์ตนเองเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาษาแพทย์เราเรียก cognitive therapy
อ๋อค่ะ
ที่แม่มิ่งพูดทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นหลักของจิตแพทย์เวลาคนเข้ามามีอารมณ์เนี่ยเขาจะให้พูด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นในหนังฝรั่งมีหมอนั่งโซฟาสบายๆคนไข้เนี่ยครับแม่มิ่งกำลังพูดแค่นี้เลยครับว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ปัญหามัน มีมาตั้งแต่ยุคโบราณอนาคตก็คงจะมี แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างภูมิให้เด็กเข้าใจอารมณ์ตนเอง สมแก่ เป็นคนที่ผมเชิญมาจริงๆคำถามสุดท้ายเลยถ้าอยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้เนี่ยอยากเห็นรุ่นลูก
ขอบคุณมาก ค่ะ
โตไปแม่มิ่งวาดภาพแม่มิ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม
ค่ะ
แม่มิ่งอยากเห็นอะไรในวัยรุ่นไทย
อยากเห็นเขาเติบโต แบบ อิสระ มีความเป็นตัวของตัวเอง บนพื้นฐานของความถูกต้องเหมาะสม บนความเชื่อมั่นบนคุณค่าของตัวเอง เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะไม่หลงทาง ซึ่งแน่นอนว่าเด็กจะเป็นอย่างนั้นได้ต้องมาจากพื้นฐานครอบครัวที่ คุณพ่อคุณแม่ให้ความเข้าใจ ให้ความรัก รักแบบเข้าใจไม่ใช่รักแบบปกป้อง คุ้มกันปกป้องทุกอย่าง แต่ว่ารักเขาในแง่ในแบบที่เขาเป็นและรักเขาแบบเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการ โดยที่เราเนี่ย เดี๋ยวนี้ที่เขาชอบใช้คำว่าโค้ชนะคะเหมือนเลี้ยงลูกแบบโค้ชคือให้คำแนะนำ แต่เราไม่ต้องลงไปเล่นกับลูกให้ลูกเล่นเองดำเนินชีวิตเล่นชีวิตเขาเองแต่เราอะดูว่าลูกกำลังทำอะไรดีไม่ดียังไงเราค่อยมาแนะนำกันมาบอกกัน คือไอการดุบ่นว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่เพียงแค่ว่าถ้าอะไรที่มันปล่อยได้ก็ปล่อยบ้างไม่ใช่ว่าทุกเม็ดทุกช็อตมันกลายเป็นจุกจิกจู้จี้ซึ่งแน่นอนว่ามันสวนทางกับวัยรุ่น เพียงแค่นี้เองค่ะรักด้วยความเข้าใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมัน จะคลี่คลายได้ง่าย
ขอบคุณครับ บอกว่าวันนี้เราทุกคนคงจะได้ประโยชน์ แขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใครลองติดตามตอนต่อไปกับพอดแคสต์หมอชวนคุย ชวนคุยปัญหาบ้านๆในภาษาบ้านๆกับคนที่เก่งกว่าผม บนเวทีนี้ขอบพระคุณแม่มิ่งอีกทีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ